สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้อยากจะมาคุยถึงเรื่องไอ้สันขวานนะครับ นะตอนนี้กำลังดังนะครับเพลงไอ้สันขวานเนี่ยครับกำลังดังมากนะครับเนื่องจากตอนนี้มันมีคดีดังเกี่ยวกับเรื่องคดีพนันออนไลน์เจ้าแม่พนันออนไลน์แล้วก็เกี่ยวข้องกับตำรวจหลายคน นะตำรวจหลายคนก็โดนศาลออกหมายจับหมายค้น นะครับแล้วก็มีการจับกุมก็พบว่า นะผู้ถูกจับกุมเป็นเกี่ยวข้องกับเจ้าแม่ออนไลน์เกี่ยวกับพนันออนไลน์พบ บัญชีม้าจำนวนนับร้อย มีเส้นทางโยงไปคนนั้นคนนี้จำนวนมากมาย นะครับเกี่ยวข้องกับนายตำรวจหลายคน ก็ปรากฏว่า กรณีนี้ นะทางผู้เสียหายทางผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาก็ได้มีการไปจ้างไอ้พวกสันขวานมาเป็นทนาย คราวนี้พอจ้างไอ้สันขวานเป็นทนายปุ๊บไอ้พวกนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกขี้โม้ ขี้คุยกูเคยเป็นทนายคนนั้นคนนี้มาก่อน นะ พูดแป๊บเดียวฟังแป๊บเดียวก็รู้แล้วคดีนี้ กระจอกมากเล็กน้อยมาก ชนะแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ นะรับรองว่า ถ้าจ้างผมแล้วชนะแน่ผมเคยผ่านงานเคยทำงานให้คนนั้นคนนี้มา ก็ขี้โม้ไปเรื่อยเพื่อที่จะให้ลูกความตัวเองนั้นเชื่อว่ากูนี่แน่เหลือเกิน แม้กระทั่งสื่อมวลชนผู้สื่อข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องเขาพบหลักฐานบัญชีม้าตั้งหลายเล่ม นะพบโทรศัพท์มือถือมีข้อมูลแชทไลน์เกี่ยวข้องกับเจ้าของบัญชีม้า บุคคลที่ต้องสงสัยว่าเป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์และยังมีเกี่ยวข้องกับตำรวจเยอะแยะมากมายมีเส้นทางเงินจากบัญชีม้าไปยังตำรวจที่โดนออกหมายจับ เยอะแยะมากมาย นะแต่บางครั้งทนายความที่เป็นพวกไอ้สันขวานพวกนี้ก็ยังบอกว่าโอ้ยเอาผิดไม่ได้หรอก คดีแบบนี้ง่ายมากผมชนะคดีแน่นอนนะครับผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนไปและบอกไปถึงไอ้สันขวานนะครับว่าการเป็นทนายความจำเลยเนี่ยก็คือต้องปกป้องผลประโยชน์ลูกความแต่ไม่ควรขี้โม้มากจนเกินควรถึงเวลาคดีแพ้ขึ้นมาแล้วคนที่ติดคุกคือลูกความของคุณ ที่ผ่านมาไอ้สันขวานก็เคยไปแนะนำ ลูกความกรณีป้าทุบรถให้สู้คดีสุดท้ายก็ติดคุกรอการลงโทษ เพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ยเป็นนักกฎหมายนะครับก็มีหน้าที่ นะแสดงความคิดเห็นให้ความรู้ทางด้านกฎหมายในคดีดังๆซึ่งสามารถทำได้ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับคดีฟอกเงินเนี่ยนะครับเขาดูเส้นทางเงินเป็นหลักนะครับเส้นทางเงินเนี่ยนะโดยเฉพาะบัญชีม้าเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถชี้แจงได้นะครับคุณติดคุกนะครับอันนี้คือเรื่องจริงไม่เชื่อลองไปถามทนายความที่ทำคดีฟอกเงินนะครับ นะหรืออัยการผู้พิพากษาได้นะครับ ขอบคุณครับ